สวัสดีครับ ผมลุงทิศเนาะครับ ลุงทิศ นี่ก็มือนี้ก็ได้มานะครับ มา สวนเก็บบักพริกเนาะครับเนาะเก็บบักพริกวันเนาะ บักพริก เก็บกะบักพริกคู่มือนี่เพิ่นซื้อยังบ่ทันสุกเลยครับเก็บหน่วยอ่อนมันเก็บหน่วยดิบมันมันเนาะ ก็โลหนึงก็มีราคาพอสมควรอยู่เพราะว่าเก็บหน่วยดิบนี่ มันจะเอาได้หลายกว่าแบบคัดเอาหน่วยสุกนะครับหน่วยสีแดงเนาะ คัดหน่วยดิบก็ตกโลหนึงนี่ เกือบถึงสี่สิบนะวันทอง สามสิบเก้าบาทแม่นบ่ โลละสามสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้เพราะว่าก็มีราคาพอสมควรอยู่เนาะคันแบบว่า คันเป็นหน่วยสุกก็ โลหนึงก็หกสิบกว่าจังซั่นนะครับ หกสิบกว่ามันก็ เฮาก็ได้เพิ่มเด้คันหน่วยสุกเนาะคันรอถ้าเอาหน่วยสุก เฮาก็ชาวสวนเฮาก็สิได้หลายกว่านี้อยู่วันเถาะ นี่มื้อนี้ก็เพิ่น มาเก็บบักพริกวันเถาะในสวนของสมหวังวันเถาะมันมีเบิดทุกแนวนะครับการเกษตรเพิ่นวันเถาะ มีเบิดทุกแนวบ่ว่าจะเป็น แบบว่า บักเขือบักพริกอิหยัง ผักนะครับหอมเปรย์เนี่ยครับหอมเปรย์เพิ่นก็เก็บ เพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วไปวังไวๆเนาะเพิ่นก็ทานอยู่โลละยี่สิบบาทเพิ่นทานอยู่ก็ยังอีกสวนหนึ่งเพิ่นก็สิเก็บไล่ไปเรื่อยวันเถาะ เพิ่นมีเบิดทุกรุ่นวันเถาะสวนมีได้ทุกราคานะตัวนี้เป็นเกษตรตัวอย่างในหมู่บ้านเนาะวันเถาะ ของสมหวังเนาะเพิ่นได้มีทุกราคามีหยัง เพิ่นสิ แถวบ้านนี่ หน่อยครับบักพริกหน่อยเนาะผู้สิปลูกได้ เพราะว่ามันเป็น ปลูกยากนะครับปลูกยากผู้รักษา ได้อีหลีก็จังได้บักพริกนี่มันเป็นแนวปลูกยากกว่าหมู่บ่คือ ผักชีใบเลื่อยหรือว่า ผักชีฝรั่งเนาะผักหอมเปรย์นะครับตัวนั้นมันจะปลูกปลูกง่ายกว่าตัวนี้ จะมีจะเบิดทุกคนนะครับแถวแถวนี้เนาะ มีจะเบิดทุกคนปลูก ผักชีผักชีฝรั่งนะครับ ผักหอมเปรย์ก็ว่าได้เนาะเนี่ยคือบักพริกนี่ก็มีหน่อยแถวนี้ก็มีแต่ผู้ที่เขารักษาได้เขารักษาเป็นนะ คือเพิ่นเกษตรตัวอย่างนี่มันก็สิ เห็นบ่ครับบักพริกเพิ่นโอ้งามงามแห้งครับเพิ่นนี่เพิ่นเก็บเทื่อที่สองแล้วนะเก็บเทื่อที่สองแล้วเก็บหน่วยดิบนะ แบบว่าตลาด ตลาดเพิ่น มัน แบบว่ามันบ่ทันนะครับ ที่รอเอาหน่วยสุกนี่มันบ่ทันก็ต้องเก็บหน่วยดิบนี่แหละครับไปไปก่อนเนาะครับเนาะ เก็บหน่วยดิบไปก่อนหน่วยสุกเขาก็สิสั่งเอาทั้งอื่นก็บ่จักนะครับแต่ว่าแถวนี้มีแต่ผู้เก็บหน่วยดิบนะครับเก็บหน่วยดิบมัน ราคาก็อยู่ประมาณสามสิบเก้าบาทนะครับ คันรอเอาหน่วยสุก มันก็ย่าน เทิง ต้องย่านว่า คันรอไปหน่วยสุกบัดมันก็ย่านเป็นเป็นไปอีกแนวใหม่นะครับบักพริกก็ดีลางเที่ยก็เป็นหน่วยหน่วยลูกลวกหน่วยหยังไปเนาะครับเนาะ บักพริกเพราะว่า ซ้ำมันอันนี้มันก็ต้องเก็บเก็บบอกไปก่อนมันเถอะบักพริกนี่มันเป็น รักษายากกว่าแนวอื่น รักษายากกว่าแนวอื่นบ่คือพวกผักชีใบเลื่อยนะครับ เนี่ย มันก็เลยต้องได้ เก็บเป็นหน่วยดิบมันนะครับเก็บหน่วยดิบหน่วยหน่วยเขียว การเก็บหน่วยเขียวมันก็ได้เก็บตั้งแต่อันนี้มันก็ได้เก็บ แบบว่าเป็นเดือนนะครับยังได้เก็บอีกแต่ละรอบละรอบเนาะ คันเป็นเก็บหน่วยสุกนี่อาทิตย์ต่ออาทิตย์วันเนาะ แปลว่าแนวหน่วยหน่วยสีเพิ่มก็บ่ได้เอาเนาะครับ หน่วยสีเพิ่มก็เอาแต่หน่วยเอาแต่หน่วยสีแดงมันเนาะ นี่คันคันเก็บเป็นหน่วยสุก นี่คือการตลาดเพิ่นก็ต้องการแบบว่าเป็นหน่วยเขียวนะครับนี่คนมาเก็บก็บ่หน่อยนะครับคนมาเก็บเนาะครับเนาะ บ่หน่อยครับ นี่ครับคนพนักงานเก็บก็บ่หน่อยครับประมาณจะเป็นเศร้าครับเป็นเศร้าเนาะยังมาบ่ทันเบิดวันดอก นี่ยังมาบ่ทันเบิด เนี่ยผู้เพิ่นง่ายเพิ่นก็ได้มาก่อนวันดอกนี่ครับ คือพนักงานเพิ่นพูด หลายครับหลาย นี่โอ้เจ้าของเพิ่นก็อยู่มุมพุ่นครับอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ อยู่ไกลๆเจ้าของว่านี่เจ้าของสวนเพิ่น นะครับ
พนักงานบ่ได้ว่างงานได้ว่าซั่น
บ่หอมเพิ่นใกล้สิได้เฮ็ดอีกแล้วบ่
บ่ได้ขาดงานบ่ได้ว่างงานออกจากบักพริกก็ไปเฮ็ดหอมต่อบัด
อืม <laughs> แต่ใครเนี่ยมันหอมเปรย์ก็มีราคาเนาะแต่ว่าอยู่ตลาดนี่สูงลิ่วเลยวันหน่อยเดียวนี่ ประเภทหอมเนาะประเภทหอมอยู่ตลาดนี่ตกโลละร้อยกว่าเฮาจังได้ซ้ำนี่วันเนาะ <laughs> คือบักพริกนี่ อยู่ตลาดก็ตกเกือบ ม่วยเกือบสองร้อยพุ่นเด้บักพริกเนาะ คันอยู่ในสวนออกราคาซ้ำนี่ คันไป พ่อค้าสองเจ้าสามเจ้าไปก็ราคาตกไปพุ่นแล้วร้อยสองร้อยพุ่นแล้ว นี่ครับ คนงานเฮาก็อุ้ย หลายคนครับหลายคนเป็นประมาณจัก เศร้าครับนี่ยังมาบ่ทันเบิดก็ค่อยมาไปเรื่อยๆมันเถาะคนงานเพิ่น เนี่ย
อีห่าเห็นบ่บ่ได้ไปทำงานมันสิมีเงินบ่อีห่า
ไป หายบ่
บ่บอกเพิ่น
โอ้
หาแต่ไปทำงานว่าอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดเก็บสวนเก็บหยังก็ก็ปลูกนำนำแหน่นะ ต้องปลูกนำแหน่
หารับจ้างหมู่
เออช่วงเฮาบ่ได้อันนี้เฮาก็มาเฮ็ดนำหมู่แหน่รับจ้างแหน่นะ
ซ้ำนี่ก็อยู่ได้
เอออยู่ได้ครับเพราะว่าข้าวบ่ได้ซื้อเนาะครับมันอยู่ อันนี้บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อมันก็อยู่ได้คือว่านั่นล่ะ บ่คือ บ่คือเพิ่นอยู่ในเมืองในหยังนะครับอยู่ ตามบ้านนอกเนาะครับเนาะ แบบว่าเราอยู่จั่งซี้มันก็อยู่ได้นะครับ หาได้มื้อละสองสามร้อยเราก็อยู่ได้แล้วบ่คืออยู่ในเมืองคันอยู่ในเมืองก็ บ่ได้ครับบ่ได้ประมาณห้าร้อยขึ้นไปครับ จั่งสิอยู่ได้เนาะบ่จักค่าเช่าหยังจะเช่าหยังมันเนาะ นี่ครับ คันอยู่ บ้านอยู่นี่ก็ ปลูกเจ้าของเองแหน่ปลูกอันนี้แหน่สลับกันไป มันก็อยู่ได้โอ้ยบักพริกก็หน่วยดกคัก อืม นี่เนาะครับเนาะ
ไอ้อันโลละอัน สองร้อยห้าสิบเท่านั้นยายเลย อัน เนี่ยต่อโจไปเอาตัวไม่ไงดี
พริกแดงก็ยังเก็บบ่ทัน
อืม
ของยายแหล่แล้วขายโลสองร้อยห้าสิบเท่านั้นน่ะ
นี่ครับ
เราว่าเราไปสวนยางเราก็เลยขาย
สนองมันมา ตรวจเนาะ
เนี่ยต่อโจไปเอา
<laughs> นี่แหละครับผู้เกษตรตัวอย่างเพิ่น
โลแล้วอ่ะ
เพิ่นได้เฮ็ด
โลน้ำลาวนี่นะบาทเราว่าน้ำพ่อใหญ่เกดมีอยู่เราแบบ
คักอีหลีนะครับผู้นี้สู้สู้งานคักวันเถาะ
พอดีเห็นเรา
ออกงานใส่นี่ออกนี่ใส่นั่นอยู่เลย
ถามเรา ขาย
ปีอยู่ซื่อบ่เป็นวันเถาะ <laughs> สนองน้องก็พาเมียไปเก็บเห็ดแหน่โอ้ยเอาเบิดกูแนว นี่ครับ สู้คักเกิดเกิดมาสู้วันเถาะเพิ่นนี่ เกิดมาเฮ็ดเวียกก็คักนี่ ก็เพิ่นบ่เคยไปกรุงเทพกรุงไทยหรอกครับเพิ่นสู้อยู่กับบ้านนี่ก็ได้ล่ะครับคันเพิ่นสู้เนาะ บ่หาแต่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยดอกเฮ็ดอยู่กับบ้านก็บ่ทนเอามันบ่ได้อยู่ไกลนะครับ นอกจากเราสิสู้บ่นะครับ เงินค้ำก็ดี นี่ครับผู้เพิ่นมีคักเพิ่นบ่ได้ไปหาแต่ไปทางไกลดอกอยู่ใกล้ๆก็ อยู่ใกล้ๆก็มีนะครับก็ได้มันดอก นี่ครับ
เฮ็ดเกษตรนี่นะส่งลูกเรียน
เพิ่นก็ได้ส่งลูกเพิ่นเรียนเนาะครับ
ส่งลูกเรียนใช้งวดรถ
เอ่อ ใช้งวดรถแหน่ส่งลูกเรียนแหน่นะครับเพิ่นบ่ได้ไป กรุงเทพกรุงไทยคือหมู่ดอกเพิ่นนี่ถ้ามาตั้งแต่ เป็นบ่าวเป็นแพรเพิ่นก็บ่เคยเข้ากรุงบ่เคยเห็นนะกรุงเทพเห็นจักเที่ยบ่สนอง ฮะ อยู่กรุงเทพบ่
แต่เป็นบ่าวอยู่
โอ้ไปอยู่ไปอยู่ <laughs> เออว่าเป็นบ่ไปจักเที่ยบ่เคยเห็นไปไสเนาะโอ้มันเคยไปอยู่ครับไปหลองกรุงเทพแต่เพิ่นเป็นบ่าวน่ะ
ไปอยู่แต่เป็นบ่าว
ไปอยู่คราวหนึ่งอยู่ว่าซั่น
ตั้งแต่อันเขา จานละสิบบาท
เออ นี่หนูก็หักบักพริกเขาล่ะ <laughs> เอ้ยหักเอาเลยวะ
เราแห้งหลายมากๆเหมือนเสาแล้วก็พาจักรยานลง
เออ
หัวแซกหัวขวมาลุงปุ้งปิ้งมา
โอ้เอาเก็บเขาในร่องนึงนี่เก็บได้ทั้งสองฝั่งบ่นี่
อืม
โอ้ นี่ครับเก็บได้สองฝั่งบ่แม่นสิข้ามมาเก็บแล้วเขาร่องนี่เก็บฝั่งนั้นเก็บฝั่ง
ขามไปขามมาสิได้มาพริกบ่หวานสิ
เออ ก็ย้อนก็คิดว่าอยู่คือเก็บร่องเดียวกันนี่เจ้าของสวนเพิ่นก็มาเก็บฝั่งนี่ว่า แต่ว่าเก็บบ่เบิดบ่หันมาเล่มลงผลบ่ว่า
อืม
นี่ครับคนงานก็ดี นี่ครับมา คือสิมาเบิดแล้วเนาะเต็มเนาะครับเนาะ นี่เป็นสาวกว่าสามสิบแล้วครับ
คือผู้ละหล่องแม่นอยู่มันจัง
เออ
ฮ้อน อยากไปฮ้อนตอนน่ะคันมันลมวีวียังสิได้ไข่
<laughs> คันแนวนี้อากาศแนวนี้ก็ไคอยู่เนาะ
เอออากาศแนวนี้มันพอเก็บ
อืม
ก็บ้าคักนะมึงก็ได้ หนาวมึงก็บ่นอนขอผ้าห่ม เออมึงนอนขวาแม่ความอยู่พุ่นติมึงมาหยัง อยากให้มันแดดแน่
เอ้ยลูกหลานเมาแต่เล่นโทรศัพท์บัดได้แท้บ่ว่าไปไส วะ ได้แท้เล่นโทรศัพท์ตัวนี้ <laughs> เสียอยู่ไสล่ะ อ๋ออยู่ในหน้ารถโอ้ยเพิ่น เล่นโทรศัพท์มันอยู่ดีคักนี่ กินกินหยังล่ะเดี๋ยวนี้ กินข้าวบ่ ไปไปไปเล่นต่อไปเล่นเอ้ยเอาขาขึ้นสูงเถอะ นี่นะครับมาตัวนี้ก็มาเบิ่งสวนเกษตรตัวอย่างเพิ่นนะครับเนาะเป็นเกษตรสมหวังหน่อยบ่ว่าจะเป็น ผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยบักพริกบักเขือนะครับมีเบิดทุกแบบเพิ่นนี่นะครับเฮ็ด ได้สำเร็จมาเบิดทุกอย่างทุกแนวเนาะประเภทเกษตรนะครับเกษตรตัวอย่างในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับก็เป็นเกษตรตัวอย่างในหมู่บ้าน นี่เพิ่นก็เคยนี่ตัวนี้บักพริกนี่เพื่อที่เก็บได้ได้เงินบ่น้อยนะครับนี่ได้เงินบ่น้อย มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ตกอยู่ประมาณ เป็นตันนะครับ เป็นตันเนาะครับเนาะนี่เป็นตัน ก็สามหมื่นกว่านะครับหรือว่าอยู่น้ำบ้านซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายแหละเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหลาย นะคือชาวเกษตรได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายสุดแหละเนาะ หลายสุดเพิ่นก็สิได้เก็บอีกจนพุ่นล่ะครับเบิดหน้าแล้งนะครับเบิดหน้าแล้งเที่ยสิแล้วเนาะครับเนาะ บักพริกเพิ่นก็ดีบ้านเพิ่นก็ได้ปลูกอีกสวนหนึ่งอีกอยู่หลังโรงข้าวปุ้นนะครับหลังโรงข้าวปุ้นเพิ่นก็ปลูกกำลังปลูกอีกกำลังลงอีกมันเนาะ บักพริกสวนนั่นเพิ่นสิเก็บหน่วยหน่วยสีแดงมันนะครับเพิ่นว่าเพิ่นวางโครงการไว้มันเนาะ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งอีกสองร้อยห้องนี่ก็เป็น ประเภทผักชีใบเลื่อยนะครับเพิ่นสิลงใหม่อีกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเบิดตลอดปีหมุนเวียนบ่ว่าจะหน้าแล้งหน้าฝนนะครับเพิ่นจะเอาได้ขายเบิดทุกแนวทุกรุ่นมันเนาะนี่เพิ่นนี่จะเป็นแนวนี่นะครับเป็น เกษตรตัวอย่างนะครับเกษตรตัวอย่างในหมู่บ้านสี่แยกโนนทองเนาะครับเนาะตำบลนาเจริญ นะครับเพิ่นนี่เฮ็ดสำเร็จมาได้หลายอย่างมันดอก บ่ว่าจะเป็นโอ้หลายอย่างแห้งมันดอกเพิ่นปลูกหยังปลูกหยังก็ได้ ครับผมลุงทิศนะครับก็สิได้ปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศบ้านดอก ครับสวัสดีครับ